เรามาอยู่ที่ หาดแม่รำพึงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเด็กๆกัน เล่นอะไรกันเนาะ เอามาดูมาดู ซูโม่ อั่งเปาอาโป เป็นอะไร ไม่ชอบเหรอ
เมื่อกี้เขาโดนคลื่นซัด
โอ้
คลื่นเขากลัวฟอง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้ดูพี่เปาเล่นสนุกเลยอะ โปเป็นไรอะ
คลื่นซัด
โอ้ขึ้นซัด โอ้อาแม่แจนโอ้หน่อย โอ้ย โอ้ไม่เป็นไร ไม่ไปไกลนะครับ เอาเปาไม่ไปไกลนะ เล่นน้ำได้นิดเดียวห้ามลงลึกเข้าใจเปล่า คุยกับป๊าก่อนโอเคป่ะเข้าใจไหมห้ามลงลึกนะ
ป้าจ๋า ป้าเห็นกล่องเป็นแบบนี้
โม่มันร้อนนะ โอ้เปาดูรถดูรถนู่น โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โอ้ไม่เป็นไรนะ
ไป
อยู่กับแม่แจนแม่แจนไม่แกล้งลูกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปาไม่ลงลึกนะครับโอเคเปล่า อย่าลงลึกนะ เต้งเขากลัว โอ้โหพี่โมไปแล้วครับพี่โม โอ้โหตกเลยเหรอ ไม่เอาไม่ลงลึกเดี๋ยวจมน้ำครับ มาใกล้ๆขึ้นมาข้างบนเปล่า
แล้วก็เห็นพี่แอมเปิดเพลงละ แม่
ใช่ ไม่ลงลึกนะ โอเคเปล่า
ข้างบนนู้นนะ
สนุกเลยเนี่ยอั่งเปามาเล่น อ้าวอั่งเปากระโดดดิกระโดดแบบขาลอยฟ้าโอ้โหโอ้โห อ้าวพี่โมก็มา เป็นไรอะโบ โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวปาไปเล่นข้างบนดีกว่าแม่พามาได้ไงเนี่ย โอ้ป่ะ อ่ะ โอ้โปไม่ไหวครับอาโปกลัวครับ ขึ้นไปเล่นทรายข้างบนดีกว่านะโป เปาไม่ลงลึกเดี๋ยวน้ำมันดูดไปนะ เข้าใจเปล่า เล่นตื้นๆเอานะครับ มา มาเร็วมาข้างบน เดี๋ยวน้ำมันดูดลงไปทำไงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวดูไม่ทันนะน้ำมันดูดนะเรามาดูกันดีกว่าครับพี่เปาทำอะไรครับ พี่เปาทำอะไรอ่ะ อะไร
น้ำ
ทำอะไรเป็นน้ำ ทำอะไรโอ้ขุดเหรอ
น้ำ
ขุดน้ำโอ้แล้วน้ำจะออกมาเหรอ
ขอน้ำเอาแต่นี้
ไหน ใช่หรือเปล่า
ใช่ แค่น้ำ
เออ เอาขุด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 อู้น้ำมาจากไหนอะ
มาจาก
โอ้ข้างล่างเหรอมาจากข้างล่างเหรอ
เนี่ยน้ำจากข้างล่าง
โอ้ขุดแล้วมันจะมาเหรอ เอาอู้เต็มเลยอะ น้ำมาเต็มเลยอะ โอ้โห โอ้เป็นไงอ่ะแล้วกบมันทำไมอ่ะ เอาใส่ทำไมอ่ะ
อ๋อน้ำไม่มี
น้ำไม่มีแล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ขอน้ำมี
เอาขุดออกมา
เนี่ยมีน้ำ
เอาขุดเอาขุดเอาน้ำใส่ขวด ขุดแล้วน้ำใส่ขวดไว้เออนี่ไงขวดเนี่ย เอาขุดแล้วน้ำใส่ขวดไว้เอา ขุดลงมา เอา
นี่ไรมีชายแล้ว
เออ เอาน้ำใส่ขวดเอา ขุดไปขุดเอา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  เอาเอา เอาเอา เอา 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 เอาไงต่อ
ฮะ
แล้วเป็นไงต่อคราวนี้
น่าสนุก ล้างก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาใส่ชายไป
อ๋อปลายปิดไว้ ยังไงต่อคราวนี้
ก็เอา
เอาขุดต่ออีกแล้ว เอาปิดไว้เหรออันนี้ปิดไว้เหรอ
ไปถ้าน้ำไม่หมด
อ๋อเดี๋ยวน้ำมันจะรั่วใช่ไหม
ขอน้ำแม่ เอา
อ้าว อ้าว เอาไหนน้ำมีน้ำยัง
น้ำแล้ว
เอาไหนไหน
อีก แล้ว
เอา น้ำมันไหลอ่ะ
ให้ ใช่คูน้ำ
อ๋อคือน้ำ เอาขุดขุด
ให้น้ำไหล
อ๋อ
น้ำมันไหลตัวนี้ ไม่น้ำจะเตะไกลเลย
<laughs>
ผู้คนไม่เห็นไปเลย
ให้เขาไปไหนอะ เอาขุดดิขุดให้มันลึกๆเลย เออเอาให้มันลึกๆเอาลึกที่สุดเอาให้ลึกที่สุดให้น้ำเยอะๆเลย เอาให้น้ำเยอะๆเลย เอาฝังเหรอฝังขวดด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอาน้ำ
เอาน้ำไหนน้ำไม่ลึกพอเลย ให้มันลึกๆเลย
ไอ้ฟ้า
โอ้ยจะฝาได้ไง
ฟ้าหนูตัวนี้
ปิดไว้ปิดไว้ เอาปิดไว้ก่อนเอาปิดไว้ก่อน
แสนนี้
เอาปิดไว้ก่อน
เอาแสนอะไรอ่ะเอาแสนนี้ เฮ้ย ทุกคนทำเด็กนี้นะเหมือนน้ำเปล่า
ทำแบบนี้นะ ทำเหมือนนางเปานะทำไงต่อ
เอานี้แหละ ใส่ให้หมดเลยนะอ๋อน้ำเต็ม
ขุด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 ครับอ๋อขุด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 โอ้โห ขุดอย่างคล่องแคล่วว่องไวมาก เอาขุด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  ขุดทำอะไรอันนั้นน่ะ
น้ำ
หาน้ำเหมือนกันเหรอ เจอเปล่า เอาขุดเอา ขุดเอาขุด
นี่ไงมีน้ำ
โอ้มีน้ำด้วย
อันนี้ชื่อน้ำของกิน เอ้าเขามีน้ำด้วยเอา
ขุดไปเอา
กูเอาแสนเนี้ย
เอาได้ ไม่มีปัญหาอะไร
จับ เนี่ยกุ้งเหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่มันเหมือนกุ้งเลย ไปเนี่ยเอาหอย
ไปทิ้งไป โอ้ยน้ำมาแล้วโอ้โห
บ้านเลย
โอ้พังบ้านเลย เอาทำใหม่ทำใหม่
อันนี้อะไรอ่ะ อยากได้เหรอ
เป็นลูกแก้วเหรอ
ฮะ
เอาทำบ้านใหม่ทำบ้านใหม่บ้านพังเลย ว้าย
ไม่ใช่ขอย
bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ไหนมองกล้องด้วยเนี่ยมองป้าเลย bye bye เร็วเดี๋ยว bye bye กล้องก่อน
บ๊ายบายเล่นอีก
ก็เล่นอีกไงแต่ bye bye กล้องก่อนเดี๋ยวป้าขึ้นมาข้างบนนี่มองป้าด้วย bye bye